อีกไม่กี่วันเราจะถึงคิวบาแล้วแม่บอกว่าที่นั่นปลอดภัยมีทะเล มีบ้านไม้สีขาวและไม่มีทหาร เสียงเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีอ่านไดอารี่ของตัวเองขณะมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าในมหาสมุทรแอตแลนติก เธอเป็นเพียงหนึ่งใน เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คนบนเรือชื่อ MS St. Louis เรือโดยสารสัญชาติเยอรมันที่ออกเดินทางจากท่าเรือฮัมบูร์กในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ปลายทางของเรือคืออิสรภาพ ปลายทางของผู้โดยสาร คือชีวิตใหม่ที่ไม่มีเงาของเครื่องแบบนาซี บนเรือเต็มไปด้วยครอบครัวยิวที่เพิ่งหนีรอดจากประเทศที่เริ่มแสดงความเกลียดชังอย่างเปิดเผย บางคนเคยเป็นคุณครู หมอนักแต่งเพลง แต่วันนี้พวกเขาคือผู้ลี้ภัยที่ไม่มีที่ยืน ความหวังเป็นของง่ายที่เรือแล่นไปข้างหน้า จนไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่รออยู่ตรงขอบฟ้า ไม่ใช่แผ่นดินแต่คือกำแพงของการเพิกเฉย และความเงียบที่ทำให้เรือทั้งลำไม่มีวันถึงฝั่ง ย้อนกลับไปไม่ถึงหนึ่งปีก่อนที่เรือ MS St. Louis จะออกเดินทาง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เป็นปีที่เงามืดของลัทธินาซีเริ่มครอบคลุมชีวิตของชาวยิวทั่วเยอรมนีอย่างชัดเจน คำว่าพลเมืองถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ผู้ที่เป็นอารยันแท้และคนอื่นที่ถูกลบสิทธิ์ออกจากระบบ เด็กสาวที่เราเล่าในบทก่อนเคยเรียนหนังสือในโรงเรียนของรัฐ แต่วันหนึ่งครูของเธอกล่าวขณะปิดประตูห้องเรียนว่า ขอโทษนะเธอเข้าไม่ได้อีกแล้ว ร้านค้าของพ่อเธอถูกตีตราของชาวยิว คนเดินผ่านทำเป็นมองไม่เห็นหรือไม่ก็พ่นน้ำลายลงหน้าต่างโชว์สินค้า เสียงวิทยุเยอรมันยังคงเปิดอยู่ในบ้านเรือน แต่สิ่งที่ออกจากลำโพงคือถ้อยคำเกลียดชังอย่างเป็นระบบ เดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คืนแก้วแตก คืนที่ผู้คนบุกทุบกระจกหน้าร้านชาวยิว ทุบโบสถ์เผาคัมภีร์ จับกุมชายชาวยิวเป็นหมื่นๆคน โดยไม่มีข้อหาไม่มีศาล ในความมืดของคืนที่เต็มไปด้วยเศษแก้ว หลายครอบครัวตัดสินใจต้องหนี แม่ของเด็กสาวขายเครื่องประดับทั้งหมดที่มี เพื่อซื้อตั๋วโดยสารเรือ MS St. Louis ปลายทางคือ ฮาวาน่าเมืองหลวงของคิวบา คิวบาในตอนนั้นรับผู้ลี้ภัยยิวได้บางส่วน ถ้าผู้โดยสารมีใบอนุญาตเข้าเมืองและเสียค่าธรรมเนียม พวกเขาจัดเอกสารตามกฎ เตรียมกระเป๋าพร้อมเสื้อผ้าที่มีเหลือ และขึ้นเรือด้วยใจที่เต็มไปด้วยคำว่าความหวัง เรือ MS St. Louis เป็นเรือโดยสารชั้นดีมีห้องอาหาร ห้องพักวิวทะเล หลายครอบครัวรู้สึกเหมือนนี่คือช่วงเวลาสงบสุดท้ายในชีวิต เด็กๆหัวเราะบนดาดฟ้า หญิงชายถ่ายรูปร่วมกัน บางคนพูดติดตลกว่าพอถึงคิวบาเราคงเปิดร้านใหม่ได้ในไม่ช้า แต่ไม่มีใครรู้ว่า เมื่อเรือแล่นพ้นมหาสมุทรโลกทั้งใบจะไม่เหลือที่ให้พวกเขาจอดอีกเลย วันที่เรือเข้าใกล้คิวบากลับกลายเป็นวันที่ความหวังทั้งลำ เริ่มจมหายไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเก้า เรือ MS St. Louis แล่นเข้าสู่ท่าเรือฮาวาน่าประเทศคิวบา เด็กหญิงมองเห็นแผ่นดินชัดเจนครั้งแรกในรอบหลายวัน เธอเขียนในไดอารี่ว่า ฉันเห็นเรือเล็กๆ เต็มไปด้วยผู้คนพวกเขาโบกมือเราโบกกลับ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ในตอนนั้นก็คือ ประเทศปลายทางไม่ได้ต้องการให้พวกเขาขึ้นฝั่งอีกต่อไป รัฐบาลคิวบาในขณะนั้นได้เปลี่ยนนโยบายรับผู้ลี้ภัยกระทันหันก่อนเรือจะเดินทางมาถึง เหตุผลนั้นซับซ้อน การเมืองภายในประเทศความกดดันจากประชาชนที่ต่อต้านผู้อพยพและกลิ่นอายของอิทธิพลจากฝ่ายอักษะ จากผู้โดยสารกว่า เก้าร้อย คน มีเพียง ยี่สิบแปด คนที่ได้รับอนุญาตให้ลงจากเรือ ส่วนใหญ่เป็นผู้มีเอกสารพิเศษหรือพาสปอร์ตประเทศอื่น เสียงในเรือเริ่มเปลี่ยน จากเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกระซิบ จากบทสนทนากลายเป็นความเงียบงันที่อึดอัด กัปตันกุสตาฟ ชเรเดอร์ชาวเยอรมันผู้บัญชาการเรือ พยายามทุกทางเพื่อช่วยผู้โดยสารของเขา เขาปฏิเสธที่จะกลับเยอรมนีและพยายามยื่นคำขอให้สหรัฐอเมริกา และแคนาดาช่วยรับผู้โดยสารแทน เรือจอดนิ่งอยู่นอกท่าเรือคิวบานานถึง หก วัน มีการประท้วงในเมือง มีข่าวในหนังสือพิมพ์ แต่ไม่มีใครบนฝั่งที่เต็มใจเปิดประตูให้ ขณะเดียวกันบนเรือ แม่ของเด็กหญิงคนนั้นเริ่มเอาของไปแลกกับยา บางครอบครัวรวมเงินจ้างทนาย ผู้โดยสารหลายคนเริ่มสวดอ้อนวอนเงียบๆ เด็กหญิงเขียนในไดอารี่ว่า แม่หยุดพูดเรื่องชีวิตใหม่แล้ว ตอนนี้แม่แค่กอดฉันบ่อยขึ้น วันที่ สอง มิถุนายน รัฐบาลคิวบาสั่งให้เรือ MS St. Louis ออกจากน่านน้ำ หนึ่งในบันทึกของผู้โดยสารเขียนไว้ว่า เราอยู่ห่างชายฝั่งเพียงแค่ สาม กิโลเมตร แต่เหมือนห่างไปคนละโลก เสียงเครื่องยนต์เรือค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง ขณะหันหัวเรือกลับสู่ทะเล เส้นขอบฟ้ากลับมาว่างเปล่าเหมือนเดิม แต่คราวนี้บนเรือไม่มีเสียงเพลง ไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีความฝันอีกต่อไป สิ่งเดียวที่มีคือคำถามในหัวใจของผู้โดยสารทั้งลำว่า ถ้าที่นั่นไม่ต้อนรับเราแล้วโลกนี้ จะยังมีที่ไหนเหลือให้เราอยู่ไหม การเดินทางกลับยุโรปไม่ได้พาพวกเขากลับบ้านแต่นำพาหลายชีวิตกลับสู่ฝันร้ายอีกครั้ง ผมสาบานไว้ว่าจะไม่พาใครกลับไปสู่เงามืดของนาซี ไม่ว่ารัฐบาลของผมจะต้องการให้ทำอย่างไร วันที่ หก มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เรือ MS St. Louis ที่ถูกปฏิเสธจากคิวบา และไม่มีประเทศใดรับผู้โดยสารย้อนกลับมุ่งหน้าสู่ยุโรปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ใด ผู้โดยสารบนเรือส่วนใหญ่เป็นชาวยิว และทุกคนรู้ว่ากลับเยอรมนีคือกลับไปสู่ความตาย กัปตันไม่ยอมแพ้ เขาเดินทางไปพร้อมกับส่งสารไปยังหลายประเทศในยุโรป ฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ และอังกฤษ และสุดท้ายความพยายามก็ไม่สูญเปล่า วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หลังการเจรจาหลายรอบ สี่ประเทศในยุโรปตกลงรับผู้โดยสารจำนวนหนึ่ง อังกฤษรับ สองร้อยแปดสิบแปด คน ฝรั่งเศส สองร้อยยี่สิบสี่ คน เบลเยียม สองร้อยสิบสี่ คน เนเธอร์แลนด์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน เสียงถอนหายใจของครอบครัวหนึ่งดังขึ้นในห้องโดยสาร เด็กหญิงเขียนไว้ในไดอารี่ เราจะได้ลงที่ฝรั่งเศสแม่บอกว่ามีร้านขนมปังใกล้ที่พัก ฉันอยากลองกินบาเก็ตของจริงสักครั้ง แต่นี่ไม่ใช่จุดจบ เพราะภายในหนึ่งปี เยอรมนีเริ่มรุกรานยุโรปตะวันตก และทั้งฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของนาซี ผู้โดยสารหลายร้อยคนที่เคยได้รับโอกาสจากสี่ประเทศนี้ กลับถูกส่งตัวไปยังค่ายกักกันในเวลาต่อมา จากผู้โดยสารทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คนบนเรือ อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบสี่ คนเสียชีวิตในค่ายของนาซี รวมถึงครอบครัวของเด็กหญิงในเรื่องนี้ด้วย กัปตันชเรเดอร์กลับเยอรมนีโดยไม่มีใครจากเรือ เขาไม่เคยเข้าร่วมนาซี เขาไม่ได้รับรางวัลจากรัฐ แต่เขาได้รับจดหมายขอบคุณนับร้อยฉบับ จากครอบครัวของผู้โดยสารที่รอดชีวิต ภาพเรือว่างเปล่าลอยอยู่กลางทะเล MS St. Louis ไม่เคยกลับมาใช้งานอีก หลังสงครามมันถูกทิ้งร้างและถูกรื้อในที่สุด เรือที่เคยพาความหวังกลายเป็นซากเหล็กในหน้าประวัติศาสตร์ บางครั้งคนเราต้องแล่นออกจากฝั่งเพื่อพบว่าบนโลกนี้ ไม่มีแผ่นดินไหนยินดีรับเราไว้เลย เด็กหญิงในเรื่องนี้ไม่มีใครจดชื่อของเธอไว้ ไม่มีอนุสาวรีย์ไม่มีรูปถ่าย มีเพียงบันทึกไม่กี่บรรทัดในไดอารี่ และบันทึกการขึ้นเรือของ MS St. Louis เธอเป็นเพียงหนึ่งใน เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน และเป็นหนึ่งใน สองร้อยห้าสิบสี่ คนที่ไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นฝั่งอีกเลย เหตุการณ์เรือ MS St. Louis คือบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวด โลกทั้งใบเฝ้าดู แต่เลือกที่จะไม่ลงมือ ประเทศแล้วประเทศเล่าปิดประตูใส่ผู้ลี้ภัยที่หนีตาย ด้วยเหตุผลที่ฟังดูสมเหตุสมผลในเวลานั้น ไม่มีเอกสารที่ถูกต้อง ระบบลี้ภัยเต็มแล้ว ถ้ารับพวกเขาอาจเกิดความขัดแย้งภายในประเทศ คำเหล่านี้ฟังดูเหมือนการเมือง แต่สำหรับคนบนเรือมันคือคำตัดสินชีวิต หลายปีต่อมา รัฐบาลแคนาดาประเทศหนึ่งที่เคยปฏิเสธรับผู้โดยสาร ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีจัสติน ทรูโดพูดว่า เราขอโทษที่ในวันที่พวกเขาต้องการเราเรากลับไม่อยู่ตรงนั้น แต่คำขอโทษในวันนี้ ไม่สามารถพาเด็กหญิงคนนั้นกลับมาจากเถ้าถ่านของประวัติศาสตร์ ไม่อาจปลอบโยนครอบครัวที่ไม่เคยได้ฝังลูกหลานของตัวเอง และไม่สามารถพาเรือ MS St. Louis กลับเข้าสู่ฝั่งที่มันควรจะถึงได้ตั้งแต่แรก